เป็นวันที่เหล่าแฟนๆของฮยอนบินกับซนเยจินรอคอยจริงๆนะคะที่จากคู่จิ้นในจอกลายเป็นคู่รักในชีวิตจริงหลังจากช่วงเย็นวานนี้ค่ะทั้งคู่ได้ออกมาประกาศว่าเตรียมแต่งงานกันผ่านทาง IG นะคะโดยฮยอนบินได้เขียนจดหมายถึงแฟนๆผ่านทางต้นสังกัด VAST Entertainment ขณะที่ซนเยจินได้เขียนจดหมายถึงแฟนๆผ่านทาง IG ส่วนตัวค่ะเนื้อหาในจดหมายของฮยอนบินนะคะเขาก็ได้บอกถึงการตัดสินใจแต่งงานพร้อมกับสัญญาว่าจะทำให้ซนเยจินยิ้มอยู่เสมอและเราจะเดินไปข้างหน้าด้วยกันจองฮยอกและเซรีได้ร่วมงานด้วยกันในซีรีส์และเรากำลังจะก้าวเดินต่อไปด้วยกันครับโดยเขาก็หวังว่าทุกคนจะร่วมยินดีในก้าวต่อไปของพวกเขาด้วยความรักความอบอุ่นเหมือนกับที่ผ่านมาค่ะขณะที่เนื้อหาในจดหมายของซนเยจินนะคะก็ได้เขียนเอาไว้ว่าเธอได้พบใครบางคนที่เธออยากจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยนั่นคือฮยอนบินเธอไม่เคยจินตนาการมาก่อนทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นธรรมชาติแค่ได้อยู่กับเขาเธอก็รู้สึกอบอุ่นและได้รับการปกป้องขอให้ทุกคนร่วมแสดงความยินดีกับการเริ่มต้นอนาคตของเราด้วยนะคะ ซนเยจินและฮยอนบินค่ะมีโอกาสร่วมงานกันในปี 2014 โดยทั้งคู่ได้เข้าร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติยอดเยี่ยมปูชอนนะคะแล้วก็ได้ขึ้นเวทีร่วมกันในการรับรางวัลการคัดเลือกจากโปรดิวเซอร์ค่ะจากนั้นทั้งคู่ก็ได้มาแสดงภาพยนตร์ร่วมกันครั้งแรกเรื่อง The Negotiation นะคะเมื่อปี 2018 แล้วก็ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในซีรีส์แนวโรแมนติกอย่าง Crash Landing on You เมื่อปี 2019 ค่ะซึ่งเรื่องนี้นี่แหละค่ะที่ทำให้ทั้งคู่เขาได้พบรักแล้วก็เริ่มสานสัมพันธ์กันมาก่อนที่จะเปิดตัวว่าคบกันผ่านสื่อเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้วนะคะจนได้ออกมาประกาศข่าวดีเมื่อวานนี้ค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ